รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมปานนพครับ
ดิฉันปอใหม่รัติการขุนสมค่ะ และรายการเมืองไทยมีสาระ
เมืองไทยมีสาระ วาไรตี้ไลฟ์สไตล์ดีแห่งความสุขที่พร้อมจะปลุกคุณขึ้นมาใช้ชีวิตให้เต็มที่กันครับ
ใช่ค่ะ เจอพร้อมกันทุกเช้าวันอาทิตย์นะคะ เวลา เก้าโมงถึง เก้าโมงครึ่งทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ค่ะ
ใช่ครับผม วันนี้ยังไงครับ เห็นไหมพิธีกรสุดสวยนะครับผม
คุณคุณมาได้ไงอ่ะ รายการเนี้ย
เดี๋ยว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 
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ผมผมต้องถาม
อ๋อต้องต้องถามอ่าโอเค
ใช่ต้องถามคุณว่ามาได้ยังไง คือวันนี้เนี่ยคุณใบเตยติดภารกิจนะครับผม
ถูกต้องค่ะ
ก็เลยมี
Miss เอ็ม ที แอล Pink อีกคนนึงมาแทน่ค่ะ
แน
ดิฉันปอใหม่นะคะ คุณผู้ชม
เออสวยไม่แพ้กันนะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะมาเจอแขกรับเชิญที่สวยเหมือนกันเลยอ่ะผมอยากเจอเขาผมอยากเจอเขาอ่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแขกรับเชิญที่คุณดิ้นขนาดนี้สวยสวยมากกว่าฉันไม่ได้เอามาไม่ได้
เออสวยมากกว่าไหมคือคนละสไตล์แล้วกันแต่ผมอยากเจอผมอยากเจอ
อ๋อโอเคโอเคได้ได้ได้ โอเคค่ะ ไปเจอกันเดี๋ยวก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยวทำไมต้องดิ้นอย่างนี้งงมากแม่อะไรเนี่ย
ไม่ต้องงงคุณรู้แล้วเนี่ยว่าเขาร้องเพลงนี้
เอาเหรอฉันรู้เหรอ
ใช่
โอเคค่ะคุณขางงมากแม่นะคะคุณ
นี่ เดี๋ยววันนี้จะได้เจอกับสามสาวเจ้าของเพลงงงมากแม่กันนะครับผม
ยอดวิวเขาแบบหลายล้านแล้วนะคะคุณ
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญเรามาอัปเดตชีวิตเขาด้วย
ใช่ครับผมถ้าพร้อมแล้วไปเจอกับเขาในช่วง Happy Life กันเลยครับ
ก่อนเคยทำอะไรก็ดีแต่ทำไมวันนี้เธอถึงไม่เข้าใจ Why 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 why
ขอขัดจังหวะนิดนึงครับสวัสดีครับ
เลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่คือแขกรับเชิญวันนี้ของเรานะครับผมสามสาว JNP ครับ
ตอนนี้ฉันก็งงมากแม่เหมือนกัน
ทำไมทำไม
เหมือนกันหมดเลย
ก็นี่ไงมีแฝดสองคนให้สามคนแนะนำตัวทีละคนเลยดีกว่า
เออ อ่ะแนะนำหน่อยค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แจมค่ะ
เนยค่ะ
พิกเลตค่ะ
นี่สามสาวนะครับผม
แค่หน้านะคะที่งงอย่างเดียวเพลงก็งงมากแม่เหมือนกัน
ทำไมฮะ ถูกต้องเมื่อกี้กำลังซ้อมอยู่เลยเพลงงงมากแม่ใช่ไหมฮะ
ได้ ค่ะ
ตอนนี้ปล่อยไปแล้ว feedback เป็นไงบ้างฮะ
โอ้ยก็ดีมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าเราทำกันเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ สาม วันได้อะค่ะ
อืม
ก็ หนึ่งล้านวิวพอดีก็รู้สึกว่าเอ้ยมันขึ้นเร็วมากเลย
โอ้โห หุยถือว่าแบบมาแรงมากนะถ้าหนึ่งล้านวิวภายในสามวันอย่างเงี้ย
ใช่ ค่ะ ใช่แบบดีใจมาก ๆ เลยตื่นเต้น
ก็คือเป็นเป็นไอเดียของเราทั้งสามคนเลย
ใช่
ค่ะ
อ่าเพลงเป็นเป็นแนวยังไงครับอันนี้
เพลงเหรอคะก็เป็นแนว pop dance นะคะ เป็นเพลงป๊อปเลย แต่ว่าอาจจะมีกลิ่น อี ดี เอ็ม เบาๆอะไรเงี้ยให้มันพอเข้ากับแบบยุคนี้
อืม
คนมักจะชอบอะไรตืดหนึบๆนิดนึง
ถามว่าอะไรถามอะไร
ทำไมถึงต้องตั้งชื่อเพลงว่างงมากแม่โอ้มันเป็นคำติดปากของแบบ
เออ
อ่ะ
เหล่ากระเทยทั้งหลายงงมากแม่
ของคุณด้วยของคุณด้วย
มากแม่
เออ ทำไมถึงตั้งมาเป็นชื่อเพลงอะคะ
ค่ะ คือมันมีที่มาจากว่าตอนแรกคอนเซปต์เพลงเราเนี่ย เราอยากจะเหมือนกับว่าให้ให้ผู้หญิงทุกคนรู้สึกแบบมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือเหมือนเวลาที่เรามีแฟนใช่ไหมคะ
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเหมือนอ่ะตอนแรกอุ๊ยฉันชอบเธอแบบนี้เธอมัดผมก็สวยนี่นนพอสักพักไม่ชอบผมแบบนี้อยากให้ตัดผมสั้นเอาทำไมเธอใส่ขา
ติดนู่นติดนี่
ใช
สั้นเอาอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ชอบสไตล์นี้เลยอะไรอย่าง
่
อ๋ออ๋อ
เงี้ย มันก็เลยเหมือนแบบอุ๊ยฉันงงมากแม่ก็เลยเป็นที่มาของชื่อเพลง
อ๋อ ครับผมเห็นว่ามีพี่เจนนี่ปาหนันมา feat ด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
ทำไมถึงต้องเป็นพี่เจนนี่ฮะ
ใช่
เริ่มต้นก็คือเออเราฟังเพลงของเราแล้ว แล้วเรารู้สึกว่ามันน่าจะมีท่อนแรปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
อืม
อืม
อยากให้มันมีท่อนแรปสนุกสนุกแล้วเราก็คิดว่าเราจะเอาใครมา
ครับ
featuring ด้วยดีตอนนั้นอะไรอย่างงี้
ใช่
ก็เลยแบบอ่ะลองไลน์ไปถามพี่เจนนี่ดูว่าแบบพี่เจนนี่จะแบบโอเคไหมถ้ามา featuring กับพวกเราอะไรอย่างเงี้ยพี่เจนนี่เขาแบบว่ายินดีมากเขาแบบตอบตกลงเลยว่าได้เลย
อืม ครับ
ใช่แล้วก็เลยได้พี่เจนนี่มา แล้วก็เลยเขียนเนื้อให้เข้ากับพี่เจนนี่ด้วย
ครับอ๋อเข้ากับเขาด้วย
ใช
ใช่ค่ะ ก็
ก็
่
เลยมีแบบคำว่าแบบ
เลยเต้นเต้นแซ่บมากใน เอ็มวี
ใช่
ใช
แบบงง่มากแม่เลยอะค่ะ
ผม
ได้ข่าวว่าทำคลิปสอนเต้นมาด้วย แต่ว่าวันนี้ดิฉันเจอตัวเป็นๆนะคะคุณ
น่าได้
สอนเต้น
ตัวแล้ว
ครับผมจะได้หายงง
ได้เลย
อ่าจะได้หาย
กัน
อ่
งงไง
เริ่มกันเลยดีกว่าฮะ
า
ทุกคนทำมือแบบนี้นะคะ
นี่ค่ะ แล้วเราก็ทำเวฟ
แล้วก็เวฟค่ะ วืบโอ้
แล้วก็มาเป็นหัวใจ
เป็นหัวใจ
ฟูเป็นหัวใจ
เอ
ข้างซ้าย
อ่า
อ
อย่างงี้
แล้วก็ love me love who I
Love me อย่างเงี้ยนะ
love
Love me
Love me love
me love who
love who I
who I
I
who I
am ชิดข้างนี้
am
am ผมต้องบิดเอวด้วย
ใช่ ใช่
ใครจะบิดผิด คือสมมติตอน
am
am
แรกเราอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ฮะ
เราแค่ชิดมาทางนี้ปุ๊บ
am
am
ข้างข้างนี้แล้วหัวใจไปฝั่งนี้
ใช่ค่ะ
am อ๋อ am
ใช่ อย่างนี้หนึ่ง
อืม ใช่
am
ลองก่อนนะคะหนึ่งสองสาม
ค่ะ
Love me love who I
Love me love who I
I
am
am ใช่
am เอออย่างนั้นละค่ะ
ใช่แล้วก็ต่อนะคะ ต่อนะคะ
ทำมิ แล้วเราก็ทำเป็น mini heart
mini heart ค่ะ
mini heart
ค่ะ
แล้วสะบัดออกไปแบบว่าโว โอ โว โว
เออ
โว
ใช่
โอ
ใช่อันนี้อ่ะ
ขึ้น ลงขึ้นลง
ลงขึ้น
ใช่ค่ะ
ผมเป๊ะมากแล้วเต้นกับเพลงกันบ้างดีกว่าเอ้ยมา ฉันที่ชอบ แวมแวม
Love me love who I I am. Love me love who I am. Oh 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 oh. Love me love who I I am. Love me love who I am. Oh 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 oh. Love me love who I I am.
เอ้ยนอกจากกิจกรรมที่เราชอบร้องเต้นแล้วเนี่ยปกติเรา ทำอะไรกันบ้าง
หายใจ
ครับผม เราทำกิจกรรมอะไรอย่างอื่นนอกจากร้องเต้นบ้างครับ
เนยก็หลาย ๆ อย่างนะคะ ก็คือแบบว่าออกกำลังกาย ก็จะแบบโยคะบ้างพิลาทิสบ้างเล่น weight บ้าง
อ๋อหลายอย่างเลย
ส่วนใหญ่เนยชอบกิจกรรมพวก outdoor ค่ะ กิจกรรมที่ตอนนี้กำลังอินมากเลยก็คือการไปดำน้ำค่ะ เพราะว่าเพิ่งไปสอบดำน้ำมา แล้วก็แบบว่าร้อนวิชาอยากจะรีบลงไปดำหาปลามาก
พิกเลตละฮะ
ขอพิกเลตก็ไปเรียนดำน้ำมากับพี่เนยค่ะได้
เหมือนกัน
แค่ครั้งเดียวค่ะ
แล้ว
เป็นคนบอกด้วยนะว่าขอเป็นคนเริ่มต้นว่า
เป็น
อยาก
ไอเดียเขา
ดำน้ำพอไปดำน้ำได้แค่ครั้งเดียวเอง ไม่ได้ไปอีกเลย
ถอนตัว
ขอขอถอนตัวกลับมา คือหนูอะชอบเอ่อทำกิจกรรม indoor ค่ะ
อ๋อ แล้วแล้วทำไมถึงมีความคิดตอนแรกจะไปดำน้ำอ่าอยากจะลงไป
จริงๆอะมันกลัว คือกลัว
ไปเปียกน้ำ
กลัวปลาหมายถึง พอปลาอยู่ใกล้ๆปุ๊บก็กลัวแล้ว เพราะขนาดปลาหนูยังไม่กินเลย
อ๋อเหรอ
หนูกลัวหนูกลัวปลาหนู
กลัวปลา
ไม่ชอบปลา
อ๋อมันเหมือนงูเหมือนอะไรอย่างงี้ป่ะใช่ไหม
หนังมันอะไรอย่างเงี้ยแบบกลัว
อ้าปากอ้าปาก
ไม่กลัวเหรอคะ
ไม่นะ
ก็คือในร่มมั้งกิจกรรมในร่มแทนละกัน หนูก็จะชอบแบบเอ่อเล่นเกม
อืม
แทนอ่ะ
เป็นแฮกเกอร์ เป็นแฮกเกอร์
แจมเหรอครับ
ชอบไปทางกิจกรรมในร่มเหมือนกัน ชอบถ้าว่างจริงๆเลยนะคะ กิจกรรมแบบเลื่อยเปื่อยของแจมเลยเนี่ย ก็จะคือ Netflix
อ๋อ
อยู่บนโซฟาค่ะ
ดูหนังดูซีรีส์
ใช่ชอบมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้ามีแบบอารมณ์สุนทรีนิดนึงก็จะอ่านหนังสือ
อืม
อ่าแต่ว่าจริง ๆ แล้วแจมก็มีกิจกรรม outdoor เหมือนกันนะ
คืออะไรครับ
ก็จะเล่นสโนว์บอร์ดอะไรอย่างงี้แล้วก็ดำน้ำแจมดำน้ำเป็นก่อนเลยนะ
อ่า นี่
เออ ให้ดูแบบ
นี่
ให้ดูแบบเป็นสาวเออฉันก็ออกกิจกรรมนอกบ้านบ้าง
ผมอยากรู้ว่าอย่างฝาแฝดเนี้ยมีอะไรที่เหมือนกันหรือต่างกันไหมคู่นี้
ก็คือมันจะเหมือนแบบมีความคิดความอ่านคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคยไหมแบบว่าเอ่อเราปลอมตัวให้กันอะ เคยไหมคะ แบบสมมติไปสอบนี่ฉันเก่งวิชา
คุณดูละครเยอะหรือเปล่าครับ
เอ้ยเอาในละครต้องสร้างมาจากเรื่องจริงป่ะ
อ๋อ
จะบอกว่าแบบมันเป็นความใฝ่ฝันมากที่จะแบบเราจะไปสอบให้กันได้อะไรอย่างเงี้ยแต่บังเอิญมันโง่วิชาเดียวกัน ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง
ถ้าสมมติว่าไปถ้าใครเจอทุกวันทุกวันจะรู้ว่าไม่ไม่ได้เหมือนขนาดนั้นนะคะ
พับไป
เอ้ยครูน่ากลัวมาก
ค่ะ
พับโปรเจกต์การสอบแทนกัน ครับผม พูดเรื่องหัวใจบ้างดีกว่า
ค่ะ
แต่ละคนเริ่มที่เนยก่อนละกันครับ
ได้เหรอคะหัวใจตอนนี้เนยก็ยังโอเคอยู่ค่ะ
บอกเขาไปว่าแต่งที่ไหน
บอกเขาสิว่า
ออสเตรเลียใช่ไหมใช่ไหม
แล้วเรียบร้อย
เหมือนได้ได้ข่าวมาว่าออสเตรเลีย
เขาจะไปแต่งงานที่ออสเตรเลีย ต้องไปไกลเบอร์นั้นเลย
ก็มันเหมือนได้ไปเที่ยวด้วย มีครอบครัวแล้วก็เพื่อนสนิท แล้วก็เขาก็ขอแต่งงานแล้วที่นั่นแล้วก็รู้สึกว่า
อ๋อ
โรแมนติกน่ารักดี ก็เลยคิดว่าจะไปจัดที่นู่นนะคะ
อยากแบบจัดแบบเรียบง่าย ไม่ต้องแบบพิธีใหญ่มาก
ไม่ได้มีพิธีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม อ่า
ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะคะ
ครับผม
ค่ะอ่ะคนต่อไปคุณพิกเลตบ้างค่ะ ความรักหัวใจคุณเป็นยังไงบ้างคะ
ยังดีอยู่นะคะ
ยังดีอยู่
ค่ะยังดีอยู่ค่ะ
ก็คือทั้ง สาม คนหัวใจเป็นสีชมพูทั้ง สาม คนเลย
อ่า
แล้วมี plan จะตามพี่ไปเร็วๆนี้ไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่น่ามีนะคะ ช่วงนี้ น่าจะแบบเอ่อคือเอ่อยังไม่ได้แบบแผนที่จะต้องแต่งงานอะไรขนาดนั้นก็แค่เราก็แค่แบบคบกันไปเรื่อยๆ
อืม
ดีกว่า
พูดถึงเรื่อง plan เพลงต่อไปไม่ดีกว่า เราจะมีออกมาอีกไหมฮะ
ซิงเกิลต่อไปที่แน่ๆ ก็ยังเป็น สาม คนอยู่ค่ะแต่ว่าก็มี
ครับ
plan เหมือนกันว่า เอ้ย แบบหลังจากเนี้ยพอมันเริ่มอยู่ตัวอาจจะแบบมีแบบเป็นซิงเกิลแบบพิก
เป็นโซโล่อะไรเงี้ย
หรืออะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
แล้วอย่าง Channel YouTube ของเราเนี่ย เราวาง plan อะไรไว้บ้าง เราจะเห็นอะไรจาก Channel ของ Piglet and Twins บ้างครับ
ค่ะ ก็นอกจากเพลงของพวกเราอะค่ะ ใน YouTube ก็จะมีเป็นพวกไลฟ์สไตล์ของเราแบบไปกินที่ไหนไปเที่ยวที่ไหนเราก็จะถ่ายลง
ไม่ต้องได้เกรดสี่ลูก
อยากมีพ่อแม่อย่างนี้จังเลยอะ กลับมายืนต่อนะครับ ช่วงนี้ Happy Focus ครับผม เมื่อกี้เราไปเต้นกันมาแล้ว
ค่ะเป็นไงคะเหนื่อยไหมคะ
โอ้โอ้ Love me love you R R L ได้แล้วครับผม
ให้นะคะแหมแขกรับเชิญมีแต่สาวๆไม่ได้เลยนะคะคุณปอค่ะ
ครับผมทำการบ้านมาอย่างดีนะครับผม คือ สาม คนนี้เนี่ย หลาย ๆ คนรู้จักอยู่แล้ว
ค่ะ
เนยกับแจมมาจากเนโกจัมเข้าวงการมาแล้วก็พิกเลตก็มาจาก
ใช่
Sugar Eye
ค่ะ
จุดเริ่มต้นของแต่ละคนเข้ามาได้ยังไงบ้างครับ
ตั้งแต่แรกเลยก็คือว่าเอ่อเนยกับแจมเนี่ยประกวดร้องเพลงค่ะ
อืม
ใช่แล้วก็ช่วงนั้นน่ะมันยังเป็นยุคที่แบบว่าเป็นขึ้นเวทีประกวด แล้วก็มีแมวมองมาตามเวทีประกวดอะไรอย่างนั้นเขาก็สนใจเราสองคนเขาก็แบบว่าติดต่ออยากให้แบบไปลอง cast ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยไปแล้วปรากฏว่าได้ ใช่ เพราะว่าคือเขาเห็นว่าเราเป็นฝาแฝดอะไรเงี้ยมันก็ดูแปลกดีอะไรอย่างงี้เขาก็เลยอยากจะให้เราออกเป็นแบบคู่กันเลย
อืม ครับก็เป็นเนโกจัม
ใช่ค่ะ
แล้วพิกเลตนะครับพิกเลตเข้าเข้าวงการได้จากตอนไหน
คือปกติหนูที่บ้านก็คือไปประกวดร้องเพลงด้วยกันอยู่ตอนนั้นแบบเรียกว่าเด็กประกวดเลยอะค่ะ
อ้าวเหรอสามคนนี้คือเริ่มจากเด็กประกวด
แล้วหลังจากนั้นที่โรงเรียนสอนเต้นเขาก็จะมีการเหมือนแบบ audition หาแบบ girl group อะไรอย่างนี้ตอนนั้นแล้วที่โรงเรียนก็เลยเหมือนเออลองลองส่งน้องคนนี้ไปลอง
อืม
casting ดูอะไรอย่างเงี้ยแบบก็ก็เลยได้ได้มาออก
เป็น Sugar Eye
ใช่ค่ะ
ก็คืออันนั้นก็คือเป็นการเข้าวงการครั้ง
ครั้งแรกค่ะ
เกิร์ลกรุ๊ป
ใช่ค่ะ
โอ้อยากถามค่ะคุณผู้ชมค่ะ อยากทราบไหมคะว่าทำไมทั้งครอบครัวทั้งสามท่านเนี่ยเป็นเก่งทางด้านดนตรีหมดเลย มีพรสวรรค์ทางด้านดนตรีหมดเลยเหรอคะ หรือว่ายังไงคะ
คือถ้าถ้าจะ
ขำทำไม
ขำแปลกๆฉันงงมาก
กำลังอยู่ในหัวฉันดูมีพรสวรรค์ขนาดนั้น
มาทางด้าน
ไม่คือแต่ละคนคือเป็นเป็นนักร้องหมดเลย
ไม่ชอบเรียนหนังสือไงคะ
เริ่มจากที่ตอนเด็กๆอ่ะชอบทำกิจกรรม เพราะว่าเวลาทำกิจกรรมจะต้องแบบว่าคุณครูคะชั่วโมงนี้หนูต้องลาค่ะ
อ่า
เพราะว่าหนูต้องไปฝึกรำค่ะ เดี๋ยวหนูต้องไปซ้อมเต้นค่ะ เดี๋ยวแขกจะมาชมโรงเรียนเลย มันเป็นที่มาของการสนใจในการทำกิจกรรม
อย่างนี้คุณพ่อคุณแม่ก็สนับสนุนเต็มที่
ใช่
ใช่ไหมเพราะว่า
คือคุณพ่อคุณแม่อาจจะเข้าใจผิดคิดว่าเออลูกอยากจะทำกิจกรรมไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยเฮ้ยเรียนเรียนก็ได้อุ๊ยกิจกรรมก็ดี
ได้ใช่
แม่
พ่อแม่เป็น
นี้
เออคุณพ่อคุณแม่ชอบให้ทำกิจกรรมอยู่แล้วด้วยคุณพ่อรู้สึกว่าเฮ้ยอย่าไปเรียนให้เครียดไปไม่ต้องได้เกรดสี่ลูกอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ลูกแบบทำกิจกรรม
อยากมีพ่อแม่อย่างนี้จังเลย ครับผมแล้วอย่างอย่างพิกเลตเนี่ยตอนนี้มาเล่นละครแล้วด้วย
ใช่ค่ะก็มีมีประมาณปีที่แล้วสองปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เล่นซีรีส์มาเรื่อยๆเหมือนกันค่ะ ใช่
แล้วเวลาสามสาวอยู่ด้วยกันเนี่ยเมาเรื่องอะไรกันคะ
ไม่เมาเลยค่ะพี่หนูอะค่ะ เป็นพี่หนูไม่ใช่สายเมาเลยหนูต้องเมาอยู่กับต้นไม้
คือคนละนิสัยหรือเปล่าคะคนละนิสัยหรือเปล่าเลยเลยเกิดเหตุการณ์
พิกเลตแบบคุยกับต้นไม้อะ
จริงเหรอ
เบอร์นั้น
ตั้งแต่เด็กแล้วหนูเหงามาก
คือ
คือหนูมีพี่ทั้งสองคนนะ แต่แบบพี่ไม่คุยกับหนูเลย
อายุอายุห่างกันเท่าไหร่
หกค่ะ
มีแล้วแล้วอย่างเงี้ยมันมีปัญหาเรื่องระหว่างแบบวัยบ้างไหมแบบพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ย
ตอนเด็กๆอะ มีปัญหาเยอะมากใช่ คือทะเลาะกันตลอด
คือเนยกับแจมจะชอบทะเลาะกับพิกเลตเพราะว่าแบบสมมติตอนที่เราเด็กนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเราแบบตอนนั้นสมมติเราอายุ สิบหก
อ่า
น้องก็จะ สิบ ขวบอะไรเงี้ย คือ gap มันจะรู้สึกเหมือนมันเล่นคนละแบบ
หน่อย
เออมันก็จะชอบทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ถ้าแบบโตมาก็จะแบบมันเหมือนมันใกล้กันแล้ว
ใช่
สามสาวนี่คนละสไตล์เลยเห็นไหมคะคุณผู้ชมคะอยากทราบว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นกูรูทางด้านไหน
แจม
พี่แจมเหรอคะ
ความหมายขอเดานะ ความสวยงามเครื่องสำอาง
เออเออเออ
อ๋อใช่แจมเป็นกูรูด้านการใส่วิกผมค่ะ
เออ hairpiece hairpiece ทำไมคะคุณเซียนยังไงคะ
นี่บางวันนะคะ บางวันไปโปรโมทเมื่อไม่กี่วันก่อน งงตื่นเช้ามาไม่ได้สระผมแต่เอาวิกใส่
เอาวิกมาใส่
รวบผมใส่แล้วก็ใส่แบบ
มีหน้า
ที่รัดเออที่รัด
เน็ตเน็ต
เหมือน เออนั่นแหละ ใส่เสร็จปุ๊บก็เอาวิกมาใส่เลยปุ๊บออกจากบ้าน
อ๋อ
แบบคนอื่นเขาต้องตื่นมาทำผมกันนี่ใช้ผมปลอมตลอดเลยนี่
อ๋อของเรา
เออ
ผมจริงหรือเปล่าไม่อันนี้ผมจริงป่ะ
วันนี้ผมจริงเว้ย คือว่ามันเริ่มต้นจากการที่เราอ่ะเป็นคนผมเส้นเล็กมากเออ
อ่าอ่าอ่าเหมือนกันเหมือนกันค่ะ
แล้วผมอะมัน
เออเล็ก
ครอบครัว
บางแล้วเวลาที่สมมติคือด้วยความที่แล้วเราก็เป็นคนขี้เกียจสระผม
อ่า ไม่ได้สระทุกวันนะไม่
อืม
คือ
ได้ขยันขนาดนั้นอะ
เออไม่ได้ขยันที่จะมานั่งสระทุกวันแล้วบางทีสระผมอ่ะคือตอนสระไม่ได้เดือดร้อนนะแต่เดือดร้อนตอนเป่าผมผู้หญิงมันผมยาว
หนูก็ไม่ขยัน เปล่า ใช่
เหนื่อยจะได้อะไรอย่างเงี้ยก็แบบรำคาญวันไหนที่อุ้ยทำงานแต่แปดโมงเช้าเราก็จะได้ตื่นขึ้นมาเอาเน็ตคลุมหัวติดกิ๊บฟุบใส่หัวไปได้เลยอะไรอย่างเงี้
อ
เออ
ยใช่
า
ข้ามมาอย่างคุณพิกเลตบ้าง
พิกเลตบ้าง
อืมไม่มีอะไรที่เป็นกูรู
พิกเลตน่าจะแบบเป็น อากูรูเรื่อง เรื่องเกมแฮกเกมแบบอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่เก่งนะเออก็ไม่ได้แบบเก่งขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ
ฮะ ไม่พิกเลตเขาจะเก่งเรื่อง trick ที่เหมือนแบบว่าเขาชอบเล่นเกมใช่ไหม
อ่า
แล้วมันเหมือนแบบพวกเกมที่มันต้องสะสมเงินสะสมตังอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
โกงเงินในเกม
The Sims อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออเออ The Sims อ่ะใช่
อะไรเงี้ย อ่า ต่อไปบ้าง
คุณกำลังรวบ
ครับพี่เนย
ได้เหรอ
อะไรอย่างงี้ปะ
เขาเป็นกูรูเรื่องแบบเกี่ยวกับเอ่อ mind and soul อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าจิตใจการทานอาหารสภาพภาวะอารมณ์ความรู้สึก
หรือว่า
คือเนยไม่ได้ถึงกับขนาดว่าตื่นเช้ามานั่งสมาธิทุกวันอะไรเงี้ยแต่แค่เหมือนเราจะชอบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะชอบชอบรู้ทันสมองตัวเองอะไรเงี้ยว่า
อืม อืม
เวลาเราทำอะไรแล้วเรารู้สึกอะไรเนี่ยมันเป็นเพราะว่าบางอย่างในสมองของเราหลั่งออกมาทำให้เรารู้สึกแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะแบบพยายามห้ามตัวเองไม่ให้เป็นแบบนั้นพยายามเข้าใจตัวเองให้มากขึ้นเพื่อแบบว่าเราจะได้มีสุขภาพจิตที่ดีทุกอย่างมันสอดคล้องกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
ก็เลยแบบ
เออนิยามความสุขของคุณเนยคืออะไรคะ
ชอบ ความสุขของเนยน่าจะเป็นเอ่อการที่เราแบบไม่นะคะการที่เราไม่ได้มี
การกิน
การยึดติดกับอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นมันเป็น
อืม
อ๋อ
ความสุขที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ยึดติดอะไรเลยเราปล่อยให้ตัวเราเป็นผู้สังเกตการสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเงี้ยเราก็จะมีความสุขแล้วก็หลุดพ้นจากทุกสิ่ง
อืม อืมเขาเรียกว่าการปล่อยวาง
บรรลุแล้วบรรลุหนึ่ง
มันรู้
เขาเรียกว่าการปล่อยวาง
สาธุครับ
ไปแล้วมันคือแบบ
นั่นเอง เอาจริงๆถ้าเกิดว่า
ก็คือเป็นความสุขของในแบบฉบับของเขาไงคือเออพิกเลตบ้างครับ
เอ อ
โหยากเลยว่าของหนู
ความสุขของพิกเลตคืออะไร
หนูรู้สึกว่าความสุขก็คือการที่เรามอบความสุขให้กับคนอื่นๆทุกคน
อืม
อืม
ครอบครัวของเราอยู่กันอย่าง happy มันก็ทำให้เรามีความสุขไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ความสุขของแจมคือการที่ได้อยู่บ้านแล้วก็เลี้ยงหมาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเห็นแบบหมาเราแบบไม่ป่วยแล้วก็สุขภาพแข็งแรง
อืมอืมเลี้ยงพันธุ์อะไรอยู่อะคะ
อืม
ไซบีเรียน
ไซบีเรียนนะครับ
อ๋อ
ใช
อายุเท่าไหร่แล้วฮะ
่ เอ
โตยัง
อตัวแม่อายุ
เลี้ยงหลายตัวเหรอคะ
สี่แล้วอะ
สี่ประมาณสี่ห้าประมาณเนี้ย
สี่ค่ะแล้วก็ลูกก็สองแล้ว
สามสาว
ฝากผลงานหน่อยไหมคะคุณยังไงคะอ่ายังไง
อ่าฝากผลงานช่วงนี้เลยครับ
สำหรับเพลงงงมากแม่นะคะ
งงมากแม่
ครับ
ก็เป็นซิงเกิลที่พวกเรา JNP เนี่ยตั้งใจทำกันมากๆเลยนะคะก็อยากฝากทุกคนไว้ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดู เอ็ม วี นะคะสามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะใน YouTube Channel ของพวกเราเลยนะคะ Piglet and Twins Channel นะคะ แล้วก็ตอนนี้มี Dance Version แล้ว
อ่า
สามารถไปฝึกเต้นได้ใช่แล้ว
เต้นตามได้
ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ด้วยนะคะ
ครับผมและนี่คือสามสาว JNP ครับ
เห็นสามสาวพี่น้องเขาคุยกันอย่างมีความสุข happy นะคะ ดูไลฟ์สไตล์ของแต่ละคน แล้วก็วิธีการจัดการกับความคิดแล้วเราก็เออเอามา adapt ใช้กับชีวิตตัวเองได้ เราจะได้มีความปล่อยวางนั่นเองค่ะ
ผมชอบความสุขในแบบของน้องพิกเลตอย่างหนึ่งนะครับก็คือการที่เอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ในสังคมที่ happy หรือว่า รอบล้อมไปด้วยคนที่มีความสุขรวมถึงวิธีการที่เราทำให้คนอื่นมีความสุขเนี่ยบางครั้งสิ่งที่เราให้ไปเนี่ยมันกลับมาเติมความสุขให้ตัวเองได้ด้วยครับ
เราจึงมี ห้า วิธีการดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากโรคออฟฟิศซินโดรมค่ะ
ค่ะในช่วงต่อไปของเรานะคะ เป็นช่วง Happy Smile ค่ะ
ครับผมวันนี้เรามีสาระดีๆนะครับจากคุณอามาฝากไปดูกันเลยครับ
ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับอาร์มในช่วง Happy Smile ในวันนี้นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตบิดตัวนิดนึงค่ะ ป้องกันการเกิดโรคออฟฟิศซินโดรมค่ะ แล้วก็สำหรับโรคนี้นะคะ เราจะมีอาการปวดคอ ปวดไหล่ ปวดหลัง รวมไปถึงแขนขาชาค่ะ โรคนี้นะคะ ส่งผลทำให้กล้ามเนื้อและเส้นประสาทเสียสมดุล ในวันนี้นะคะ เราจึงมี ห้า วิธีการดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากโรคออฟฟิศซินโดรมค่ะ ข้อแรกนะคะ ปรับท่านั่งให้สบายค่ะ และปรับจอให้อยู่ในระดับที่พอดีสายตา และไม่ให้หน้าจอนะคะ สว่างหรือว่ามืดจนเกินไปค่ะ ข้อสองนะคะ หมั่นพักสายตาเป็นระยะระยะค่ะ เราสามารถลองมองไปที่อื่นก็ได้นะคะ ที่ไม่ใช่จอคอมพิวเตอร์ แล้วก็สามารถใช้น้ำตาเทียมในการหยอดตา เพื่อไม่ให้ตาแห้งได้อีกด้วยนะคะ ข้อสามนะคะ ปรับตำแหน่งข้อศอกให้อยู่ในระดับเดียวกันกับคีย์บอร์ดค่ะ เพื่อไม่ให้บ่าของเราต้องทำงานหนักจนเกินไป และเราต้องไม่นั่งหลังค่อมหรือห่อไหล่นะคะ ข้อสี่นะคะ ปรับเปลี่ยนท่านั่งทุกๆ ยี่สิบ นาทีค่ะ และก็เราควรที่จะลุกไปยืดเส้นยืดสายในทุกๆ หนึ่งชั่วโมงค่ะ ข้อห้านะคะ หมั่นออกกำลังกายค่ะ เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ และสามารถลดอาการปวดเมื่อยได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ลองไปปรับใช้ดูนะคะสำหรับ ห้า วิธีการที่บอกไป และถ้าใครสงสัยว่ามีอาการแต่ไม่มั่นใจ ลองไปพบแพทย์ดีกว่านะคะ เพราะว่าโรคนี้ถ้าเป็นเรื้อรังจะส่งผลเสียและมีโรคแทรกซ้อนตามมาค่ะ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ และในวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณร้านสวยๆ อย่างโคสปริงคาเฟ่ถนนสตรีวิทย์สองซอยสิบค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับใครที่มีปัญหาออฟฟิศซินโดรมนะคะ ติดตามพี่อาร์มเมื่อกี้แล้วนำไปใช้ได้เลย
ถูกต้องครับผมวันนี้มีความสุขมากเลยนะครับ
ใช่สิคะคุณ
ได้เจอกับสามสาวน่ารัก
โอ้ยได้เต้นด้วย
เติมพลังชีวิตนะครับจากแบบไอเดียความสุขของเขาถ้าอยากดูย้อนหลังทำไงนะครับผม
ค่ะเข้าไปที่ YouTube นะคะ เมืองไทยมีสาระ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ
ใช่ครับผมแล้ววันนี้ขอบคุณสถานที่ World Star Academy ซอยสุขุมวิท สี่สิบเก้า ด้วยนะครับและก็อย่าลืมกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับผมว่าสัปดาห์หน้าใครจะมาร่วมแชร์ไอเดียความสุขกันอีกนะครับผมในรายการเมืองไทยมีสาระทุกวันอาทิตย์เวลา เก้าโมงถึง เก้าโมงครึ่งที่นี่ที่เดียวครับ พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก ครับผมเพราะความสุขคือทุกอย่าง Happiness mean everything สวัสดีครับ
Happiness means everything สวัสดีค่ะ
ไหนอะทำไงอะ เฮ้ย เฮ้ยไปไปไป
ตอนแรกเรารู้สึกว่าเราไม่อยากที่จะแบบกล้าแสดงออกต่อหน้าคนเยอะๆตรงนั้น
อยากจะให้บอกความแตกต่างหน่อยค่ะ เริ่มจากหน้าตาก่อนเลย
เนยคือผอมมาก ส่วนแจม
เพราะว่าออกกำลังประจำ
ของแจมคิ้วจะแบบโค้งโค้งกว่าเนยปะ
แต่ถ้าล้างหน้าออกมาก็เหมือนกันอยู่ดีอะค่ะ มันอยู่ที่แต่งหน้า